น้องแอบิเกลฉลองครบรอบ1 ขวบ เอ็นดูท่ารอกินเค้กเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารัก และยังเป็นขวัญใจพี่ๆแฟนคลับสำหรับแอบิเกลรังสีสิงห์พิพัฒน์หรือน้องเกลลูกสาวคนสุดท้องทายาทคนที่3ของซุปตาตัวแม่ชมพู่อารยากับพ่อน็อตวิสรุตซุปตาฟันน้ำนมที่พูดเลยว่ายิ่งโตความน่ารักน่าเอ็นดูก็ยิ่งทวีคูณขึ้นไปอีกโดยเฉพาะแก้มยุยดูนุ่มฟูน่ารักน่ากอดเชื่อว่าใครเห็นก็ต้องตกหลุมรักจนตอนนี้ดีกรีความฮอตของน้องเกลพุ่งแรงไม่แพ้พี่แฝดสายฟ้าพายุล่าสุดทางอินสตาแกรมของแอดโพลิพัทจัดให้ได้โพสต์คลิปวิดีโอเซอร์ไพรส์วันเกิดฉลองล่วงหน้าน้องเกลอายุกำลังจะครบ1 ขวบเต็มแล้วอีกไม่กี่วันในรายการสามแซ่บที่มีแม่ชมเป็นพิธีกรพร้อมข้อความระบุว่า Happy Birthday แอบิเกล1 ขวบถ้วนน่ารักสุดๆของขวัญคือผ่านโปรพอดีเลยขอบคุณค่ะบอสนิทเด็กฝึกงานสามแซ่บโพลิพัทและที่น่าเอ็นดูโดยน้องเกลที่มองเค้กตามไม่กระพริบแถมยังทำปากอยากกินเค้กแล้วด้วยท่ามกลางแฟนคลับเข้ามาแสดงความคิดเห็นอาทิเกลอยากกินแล้วลุงหนุ่มพูดนานน่ารักไม่พอตลกด้วยอ่ะน้องเกลหนูน่ารักจังเลยค่ะดุกดิกมิเกลหิวใดๆคือเอ็นดูป้ายพนักงานของน้องเกลไม่หิวใช่ไหมลูกเป็นต้นขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิวส์ค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ